หนึ่งสองสาม แหวง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผมกับบ่าวเดครับ อีสานคนไกลบ้านครับผม มื้อนี้มาบอกสัดส่วนนะครับว่าวจุฬานะครับ ขนาด100เซนนะครับ เปิดช่องพี่น้องเปิดช่องนะครับผม สีดำพี่น้องขึ้นดีครับว่าวตัวนี้นะครับ ก็เลยอยากแบ่งปัน สัดส่วนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม ปีก ขนาด100เซนครับ แล้วก็หน้าอก100เซน ขากบนะครับผม ขากบ80เซนพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวให้มาเอาส่วนข้างล่างเลยนะครับผม ส่วนข้างล่างกับ ส่วนนี้นะครับ เริ่มจากส่วนนี้เลย27เซนนะครับ จากปีกล่างนะครับ มาถึงหมองนี้นะครับ สุดหมองนี้27เซนนะครับผม ส่วนมัดปีกล่างปีกบนนะพี่น้อง38เส้นพี่น้อง38นะครับผม ส่วนที่เหลือก็เฮ็ดเป็นหัวไปเลยนะครับผม เฮ็ดเป็นหัวไปเลย ที่ เปิดช่องนี่ก็คือบาเดจะเพิ่มขาขึ้นมาปกติมัน ใส่แค่75เซนนะครับก็ได้นะครับบาเดเปิดช่อง ก็เลยเพิ่มขายาวขึ้นมาจักหน่อยครับ สูตรเปิดช่อง หรือว่าสิบ่เปิดช่องก็ได้พี่น้องนะครับ ข้างบนนี่ก็ที่เหลือนี่ก็เป็นส่วนหัวไปเลยนะครับผม ส่วนนี้ ทวนไหมครับ27เส้นแล้วก็มัดปีกบนปีกล่าง38เส้นแล้วก็ที่เหลือก็เป็นส่วนหัวเท่าใดก็บ่เป็นหยังครับเท่าใดก็เท่านั้นเลยนะครับผม ส่วน มัดหมองนี้นะครับผม มัดขากบนะครับผมหมองนี้14เส้นครับ14เส้น ครับและข้างๆนะครับ ข้างๆกับ14เส้น ทำกันครับสองข้าง14เส้น14เส้นนะครับผม ข้างล่างนี่เปิดช่องนี่ก็14เส้นนะครับพี่น้องจากนี้มาฮอดนี่14เส้น คือว่าสิบ่เปิดก็บ่เป็นหยังนะครับผม ส่วน มองนี้นะครับผม ก็ตามสายตาเลยครับ มักแบบ กว้างน้อยกว้างหลายก็แล้วแต่เลยนะครับส่วนนี้บ่มีผลหยังนะครับ ส่วนหัว มองนี้ ส่วนหัวมองนี้ครับ ข้างละ5เซนนะครับพี่น้อง5เซนครับ สิเปิดช่องกะ เฮ็ดตามสายตาเลยครับเปิดช่องหรือสิบ่เปิดก็ได้นะครับผม กะสิประมาณนี้นะครับผม สำหรับเปิดช่องนะสูตรเปิดช่อง ขึ้นดีครับว่าตัวนี้นะครับก็เลยแบ่งปันพี่น้องเดี๋ยวสิมาบอกสูตรไม่เปิดช่องด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ขึ้นดีนะครับผม บ่เปิดช่องกะ จำบ่ได้ละ <coughs> บ่เปิดช่อง ปีก100เซนนะครับ แล้วก็ หน้าอก100เซนคือกันละพี่น้อง เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะส่วนล่าง แต่ว่าก็เคยส่งให้ FC หลายคนแล้วนะแบบบ่เปิดช่อง25เซนครับ25เซนนะครับ ข้างล่างนี่25เซนนะครับ อันนี้39เซนนะครับ39เซนพี่น้องนะครับปีกบนปีกล่างนะครับ มัด39เซนนะครับแล้วก็ข้างบนก็เป็นส่วนหัวไปเลยนะครับเท่าใดก็เท่านั้น ส่วนมองนี้ มัดขากบนะครับผม มัดขากบ13เซนนะครับผม13เซนฝั่งนี้ก็13เซน13เซนนะครับผม ขากบ75เซนพี่น้อง75เซน75เซนนะครับสีสันกว่าเปิดช่อง นะครับผม ส่วนจุดนี้ หาเส้นคือกันครับหาเส้นนะครับฝั่งนี้ก็5เส้นฝั่งนี้ก็5เส้นนะครับผม ส่วนมองนี้ ก็แล้วแต่สายตาเลยครับผมอยากได้ <coughs> แบบใดก็ มัดกว้าง มัดแคบก็ดึงเอาพี่น้องเบิ่งตามสายตาบ่มีผลนะครับผม บ่มีผล สิดึงกว้างดึงแคบ แล้วแต่เลยครับตามสายตา ตามมักเลย ก็สิประมาณนี้ครับผมน่าจะหมดแล้ว เนี่ยมาบอก2ตัวครับมื้อนี้นะครับเปิดช่องกับไม่เปิดช่องนะครับ100เซนพี่น้องครับขึ้นดีทั้ง2ตัวนะครับผมไปลองเฮ็ดเบิ่งครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ